ถึงรายงานที่น่าสนใจจากประเทศฝรั่งเศสของคุณบัญชาชุมชัยเวชนะคะ ซึ่งก็พบว่าวิกฤตเศรษฐกิจในยูโรโซนนั้นส่งผลให้การท่องเที่ยวในฝรั่งเศสนั้นค่อนข้างที่จะซบเซาค่ะ ไปติดตามในรายงานค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพร้อมทั้งคุณชมพูนุชด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้ครับผมยังอยู่ที่เมืองตูลูสของประเทศฝรั่งเศสนะครับเมื่อช่วงเที่ยงเราอยู่กันที่ตรงบริเวณจัตุรัสปลายดูแคปิตอลซึ่งถือว่าเป็นจัตุรัสสำคัญเป็นแม่เหล็กดึงดูดของเมืองตูลูสครับเดินตรงนั้นมาหน่อยประมาณสัก200 เมตรผ่านซอกซอยก็จะมาถึงตรงนี้ครับนี่คือโบสถ์ที่มีความสำคัญของเมืองตูลูสซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีชื่อว่าเลอจาคอแบงนะครับโบสถ์แห่งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหลักสำคัญทางด้านของวัฒนธรรมการศึกษาของมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเมืองตูลูสแห่งนี้ครับทางขวาผมก็เป็นวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองนี้คือวิทยาลัยปีแอร์เดอเฟอร์แมตนะครับที่มาถึงตรงนี้ก็เพราะว่าประเด็นทางด้านของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของตูลูสรวมถึงภาพรวมของฝรั่งเศสนี่นะครับได้รับการเปิดเผยอย่างชัดเจนแล้วว่ามีผลกระทบและถือว่าเป็นช่วงของความย่ำแย่ที่สุดของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของฝรั่งเศสในรอบตั้งแต่มีเงินสกุลเหรียญยูโรหรือ10 กว่าปีเป็นต้นมานะครับ เราเองได้พูดคุยกับทางด้านของผู้บริหารทัวร์ท่านหนึ่งซึ่งตัวเขาเองก็เป็นเจ้าของกิจการทัวร์แล้วก็เป็นหัวหน้าทัวร์ด้วยเธอผู้นี้มีหน้าที่ในการที่จะพาลูกทัวร์ต่างประเทศเข้ามาชมสถานที่แห่งนี้เธอยอมรับกับเรานะครับว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากหนี้สาธารณะของยูโรนั้นมีผลกระทบกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของฝรั่งเศสชัดเจนและไม่รู้ว่าจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ครับ
We receive probably less foreign tourists.
ดิฉันคิด ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมองแบบรวมๆ
They come less to this area, so probably there is a decrease.
นะคะ มีลดลงไป บ้างเหมือนกัน
But then we had more French people
ก็วิกฤต เศรษฐกิจคราวนี้มันหนักมาก
that went to
แต่ที่ เห็นไม่ลดลง
North Africa, for instance, because of the crisis there as well.
เลยที่เมืองท่องเที่ยว อย่างที่นี่เมืองตูลูสคือคนฝรั่งเศส
So as a general matter, we have the same quantity of European
เป็นเพราะว่า วิกฤตเศรษฐกิจยูโรทำให้พวกเราต้องประหยัดทุกทาง
instance, tourism to Toulouse and the area.
คนฝรั่งเศสเลย หันมาเที่ยวในประเทศกันมาก ขึ้น
Do we have some?
แน่นอนว่าตลาดท่องเที่ยวในฝรั่งเศส
Yes,
ยังมีแต่คนจาก
we have some
ยุโรปแคนาดา
English people coming a lot.
และอเมริกา
Americans are coming back a little bit.
แ ต่นักท่องเที่ยวจากเอเชียยังน้อย มากแม้จะมีเศรษฐกิจที่ดีกว่าเรา
We have new foreigners.
ฉัน ยังไม่รู้เลยว่าอีกนานแค่ไหนเศรษฐกิจ
I can't tell you. <laughs> I don't have any idea.
ฝรั่งเศสจะดีขึ้นค่ะ
As soon as possible, I would say. <laughs>
ครับนั่นก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจของผู้ประกอบการทำทัวร์ในเมืองตูลูสซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับผมเดินจากข้างนอกเข้ามาภายในวิหารแห่งนี้ซึ่งก็คือวิหารโบสถ์เลอจคอแบงนะครับก่อสร้างมาตั้งแต่ช่วงของศตวรรษที่ 17 นี่จึงเป็นแหล่งดึงดูดของบรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกรวมถึงคนฝรั่งเศสที่ขณะนี้ต้องหันมากระตุ้นช่วยชาติของตัวเองครับโดยการลดไม่ไปท่องเที่ยวประเทศอื่นๆแต่ก็พยายามเที่ยวกันภายในยุโรปหรือฝรั่งเศสเพื่อเป็นทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศฝรั่งเศสที่ขณะนี้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตหนี้สาธารณะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายงานพิเศษจากเมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศสครับพรุ่งนี้พาท่านผู้ชมนั้นเข้าไปสัมผัสกับบริษัท Airbus ที่ตั้งอยู่ที่เมืองตูลูสแห่งนี้ครับว่า เขาคาดการณ์ว่าในที่สุดนั้นอุตสาหกรรมของการผลิตเครื่องบินอีก 20 ปีข้างหน้านั้นจะต้องผลิตเพิ่มมากขึ้น ความต้องการซื้อเครื่องบินกว่า 28,000 ลำ ส่วนใหญ่มาจากในเอเชีย และทำให้ต้องมีการพัฒนาเครื่องบินแบบใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น รวมถึง A380 ที่จะเข้าประจำการในการบินไทยภายในปีนี้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายงานพิเศษจากตูลูสประเทศฝรั่งเศสครับคุณชมพูนุชครับ